สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบอสคันเนาะตอนนี้ปู่เทพครับ สีทำพิธีแล้วครับพี่น้อง อยู่บ้านช่างจรวด เป็นบ้านช่างที่ ถือเลข ทั้งบนทั้งล่างงวดวงหนึ่งครับพี่น้องผมเองบาสคันก็เลย ตามมาเพื่อหา เพื่อหาคลิป เพื่อหาคลิปให้เป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นโชคดีเฮาก็ต้องตามมาเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะ ช่างจรวดครับใส่เสื้อสีแดงวันนี้ครับ ถือทั้งบนทั้งล่างในงวดหนึ่งพี่น้องคนเลยมาเลี้ยงแก่บนเนาะ ครับ ปู่เทพเห็นตัวไหนครับ
ตัวไหน
ในมะพร้าว
เนี่ยยังไงสวยเลย
อยู่ชี้ตรงตำแหน่งแล้วนะครับ แล้วก็แล้วแต่ทุกท่านจะ พิจารณาดูนะครับ
ดูเอา
ครับ ดูเอานะครับ
ลายไหม
ลายบอ
ตรงไหนเนาะตำแหน่งไหนเนาะ ชี้ชี้หน่อย
นี่ล่ะผมชี้ตรงไหนล่ะเมื่อกี้นี่ นี่แหละ
อ๋อครับ
สวยไหมล่ะ
อ๋อสวยครับผม
สวยเนาะ
ครับ
ยังไม่รู้เลยครับว่าว่าว่าเลขตัวไหนตาดูเอา
ตอนนี้ปู่เทพกำลังจะทำพิธีแล้วพี่น้อง
ดูเอาดูเอาแน่นอน
พอดี
พี่น้องเห็นบ่ครับ
งวดก่อนสร้างจรวดเป็นถือทั้งบนทั้งล่างผมเองบาสกาก็เลยมาตามมาเอ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณานำกันครับพี่น้องครับนะเบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ
ม่วนอยู่เป็นบ่ ช่าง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 จรวดมาเลย
คุณยายได้ตัวไหนเนาะคุณยาย
เนาะ หกแปดกับเจ็ดหก หกแปดกับเจ็ดหก อ่ะมันหมานครับ อืม อืม พี่น้องเข้ากับมารุ่นหรือมาให้กำลังใจ สร้างจรวดเพื่อจะได้มา ขอโชคขอลาภร่วมกันเนาะก็หลากหลายครับพี่น้อง
ก่อนเที่ยง
นะ
ครับถ้าถ้า
ตอนนี้ปู่เทพก็กำลังเฮ็ดพิธีครับพี่น้องครับ
ถ้าไม่ก่อนเที่ยง ถ้าไม่ได้เขาจะหาว่าเที่ยงไม่ทำไม่บอก ได้
บาซักกลับมาครับพี่น้อง
ขนาด ผลไม้สับปะรดนี้บางคนเขาเขาก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพญานาคเดี๋ยวสีนี้ก็ได้ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวแทนเขาดูเหมือนเหมือนเกล็ดพญานาคไหมล่ะ
จ้ะ เกล็ดพญานาค
ตอนนี้ผู้เทพกำลังมาเบิ่งของเซ่นไหว้ครับพี่น้อง เพื่อเตรียมพร้อมสิเซ่นไหว้เนาะเอา เราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
รอต้องรอไม่ไกลหรอกก็เห็นเห็นแล้วไง ครับ นั่นแหละสร้างดีฝีมือ ตัวนี้ก็เรียกว่าบายสี บายสีปากชาม อืมบายสีเทพ ของเซ่นไหว้นาคนาคราชเนี่ยธรรมดาผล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 ไม้ มีอยู่เจ็ดอย่างถึงเก้าอย่าง ครับ เนี่ยกำลังนับอยู่ว่ามีกี่อย่าง หนึ่งแหละมังกรแหละใช่ไหม
ขาดไม่ได้นะครับ
ครับ สอง ส้ม เนี่ยเปรียบเสมือนทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เพราะเป็นสีทองนะ ครับ สาม สับปะรดนัดละ ใช่ไหมล่ะ พี่น้องต้องต้องดูเป็นเป็นอภัยทานนะครับ หนึ่งสองสามสี่มะพร้าวนะครับ ครับห้าคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกนะครับเจ็ด แปด เก้าครบครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ต้องรอพี่น้องก็ร้อนก็ทนเอา เออ เออ ครับ ก็ก็ก็ทนเอาสักนิดนึงยังดีมีร่มเนาะ ขอบคุณช่างจรวดที่ทำโดมให้ ให้พี่น้องได้นั่ง บางครั้งฝนฟ้ามาอาจจะ ไม่เปียกเนาะ ครับอาจจะไม่เปียก วันนี้พี่น้องเข้ามาก็ มากราบไหว้สักการะบูชา ครับขอโชคขอลาภ เป็นความเชื่อของวิถีชาวบ้าน วิถีชนบท เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของหมู่บ้าน นะครับ เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจ ของพี่น้องชาวบ้านฝาวใหญ่ ตำบลฝาวใหญ่ ตำบลฝาวใหญ่ ขอบคุณช่างจรวดนะครับที่ทำ ที่ทำสิ่งดีๆ เพื่อชุมชนเพื่อหมู่บ้าน เหมือนกับคำที่เขาพูดว่าบวร บวรหมายหมายถึงบอใบไม้ บอแหวนแล้วก็รอเรืออ่านว่าบวร ครับอ่านว่าบวรถ้ารวมกันมันจะเป็นบ้าน วัด โรงเรียน นะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของหมู่บ้าน ก็ดูแลเอาเอานะครับ